สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Rov อยู่ในโหมด Carano Chess นะครับ ตานี้ก็จะเป็นตาที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ rank Diamond ไอ วี นะครับ เริ่มกันเลยครับ โอเค เจอห้องไวมากเลยนะครับ ไปเลย โอเค กว่าจะได้กด โอเค ไหนขอดูตัวหน่อยสิ เก็บไปก่อนเลย
มาวัดกันด้วยหมัดหน่อยไหมมาวัดกันด้วยหมัดหน่อย
วางครับ
ถึงเวลา
บางครั้งคนเราก็ต้องการแนวทางที่รุนแรง
เดี๋ยวเรามาลุ้นนะว่าเราจะได้ของอะไร แต่สเต็ปเดิมนะครับ เราก็จะยอมแพ้ไปก่อนนะครับ ยิ่งรวยยิ่งได้เปรียบ ยอมแพ้ไปเรื่อยๆครับ ขอดูตัวหน่อยสิ ต้นเกมเขามีฟอร์เรนเขาได้เปรียบแล้วครับ โอกาสที่เราจะชนะต้นเกมมีน้อยมากเลยนะครับ โอ้โห คาถาเวท
สุภาพบุรุษที่
ได้ขี้
The door to
ดูของ ดูของแต่ละคนยังไม่เปิด
แกไม่รู้หรอกว่า
โอ้โหเดี๋ยวขอดูตัวก่อน หรือว่าเราอาจจะชนะได้ อืม
Huh? No matter how strong the wind, I will not be blown away.
ยอมแพ้ดีกว่าครับ
Phew.
ไม่เสี่ยง มีคนยอมแพ้แบบเราด้วยนะครับ ถ้าเราสู้ก็น่าไหวนะครับ แต่เราไม่เสี่ยงดีกว่าครับ ฮายาเตะสองดาว ต้นเกมมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็ยอมแพ้เก็บตังค์ไปก่อน ถ้าเจอฟอร์เรนเดี๋ยวเราล็อกไว้นะครับ
มาวัดกันด้วยหมัดหน่อยไหม
ของเดิม
What is my target?
The door.
มาวัดกันด้วยหมัดหน่อยไหม
I can bench press forty gold bars.
แต่ละคน ของก็พอๆกันเลยนะ ครับ แย่เหมือนกันเลย ยอมแพ้ไป ของมันเหมือนไม่ค่อยเป็นใจเลยนะครับ ถ้าเป็นพวกมานาเนี่ยก็ผมก็จะพอสู้อยู่ เอาไว้ก่อน คนนี้เร่งจังเลยครับ เร่งขึ้น เลเวลสี่ โอเค ยังได้อยู่ ไปเรื่อยๆครับ เอา โอเคแบ่งกันไปครับ เลือดจะได้ไม่ต้องลดมาก เห็นไหมครับสังเกต เรารวยกว่าทั้งที่เลือดเรานั้นลดประมาณสักยี่สิบอะครับ เอาเลือดมาแลกตังค์ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ โอเค มีตัวอะไรไหม มียอนเฮเลนหยิบมาก่อนนะครับ
ขอบคุณนะที่คอยดูแล
หยิบมาก่อนเลย
I'm crazy.
แกไม่รู้หรอกว่า
โอเคเฮ้ย
ยิงดวงดารา
บีดมันมาอีกแล้วนะครับ
เหล่าดอกไม้ต่างยินดีเมื่อข้ามาถึง เป็นสัญญาณที่ดีนะว่าไหม
นี่ยอนไป
Catch me if you can!
นี่ดีกว่า วางไปก่อนนะครับ
I'm crazy, like a fox.
บีดมันมาอีกแล้วนะครับต้นเกมเลย น่าจะผ่านชิวๆนะครับ เพราะเรามียอนที่เป็น damage อยู่ เฮ้ย ทันไหมทันอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นนะว่าเราจะได้ของอะไรโอ้โห เอามาทำไมเนี่ย ได้เคียวได้อะไรยังพอมีประโยชน์มากกว่าอีกนะครับ จะเล่นบีดหรือว่าเล่นสายนี้ เอออัพไปก่อน อะไรวะเนี่ย
แกไม่รู้หรอกว่า
เสี่ยงดวงโอ้โห อ๋อหยิบมาก่อนเผื่อได้เล่น
มาวัดกันด้วยหมัดหน่อยไหม
เราต้องแพ้นะครับจำไว้ว่าเราต้องแพ้
Catch me if you can!
โอเค เอาอีเออให้ปลาไหลไปเลย อืม
หน่อยไหม
คนได้ฟอร์เรนไปแล้วเนี่ยแป๊บเดียวครับขึ้นฮายาเตะสามดาวแล้ว ต้นเกมนี้เขาก็หวานหมูเลยนะครับได้ฮายาเตะสามดาว โอเคทำลายตัวเพื่อลดแต้มก่อนเฮ้ย เฮ้ยทำไมโอเค เราแพ้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แถมเสียเลือดน้อยด้วยนะครับ โอเค เนี่ยตัดเลือดกับบูเคนเอาไว้ก่อน ถ้าได้ฟอร์เรนผมเลือกเอ้ย ถ้าได้ฟอร์เรนผมจะเลือกบูเคนนะครับเอามาแบกก่อน แต่ถ้าไม่ได้ผมจะเลือกเป็น ตัดเลือด เอาไว้ใส่ให้เวตาหรือไม่ก็นาคอสในช่วง late game ครับ
ขอบคุณนะที่คอยดูแล
อันนี้เอาไว้เล่นกับยอน
แสงสว่างจงบังเกิด
โอเค โอเคพับตัวไปเลยนะครับ เอ่อยังไม่เลือกครับเพราะเราต้องแพ้อยู่แล้ว อ้าว อุ้ยแต่ ผมกลัวว่าเราจะชนะถ้าเราใส่อิงลิชไปนะครับ
ข้าจะไขปริศนาทุกอย่างของเจ้าให้กระจ่าง
เพราะว่ามันสตันนะ
ขอบคุณที่คอยดูแลข้า
โอเค ตอนนี้ดูเหมือนมีแนวนะครับ เราต้องแพ้นะครับ โอ้ย ไอ้บ้าเราชนะ เนี่ย พอผมใส่เอ็กเนตไปนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะชนะเรียบร้อย เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย เราต้องชนะรัวๆแล้วนะครับ ไม่งั้นเราจะเสียแต้มทันที
มาวัดกันด้วยหมัดหน่อยไหม
โอ้โห เอ้า
How may I help you?
ผมเลือกตัดเลือดแล้วกันครับ ไม่เป็นไร เกมมันมีการพลิกแพลงได้นะครับ เอาทำไมเขาเหลือสี่ตัวนะ มันเป็นสูตรหรือว่าเขาไม่รู้จริงๆ อย่างว่าอันนี้ยังเพิ่งเป็นแรงค์ไดมอนด์อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยเล่นไต่เต้าไปเรื่อยๆ อืม เดี๋ยวผมขอเช็คของคนนี้หน่อยสิ
ขอบคุณนะที่คอยดูแลข้า
เฮ้ย เราถือว่าเราดีกว่านะครับใน late game นี่ครับ ฟอร์เรน แต่เรามี stun สำนึกผิดอยู่นะครับ โอ้โห เฮ้ย สวยอยู่ สวยอยู่ สำนึกผิดเร็วลูกพ่อ อุ้ย โอ้โห ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ไม่น่าไหว ไม่ไหว ช่วยลูกด้วย โอ้ย โอ้โห ไม่ไหวนะครับ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย ต้นเกมนี่ก็คอมโบนี่มัวเลยนะครับ โอเค อ่า ฟอร์เรนเหรอ หยิบมาก่อน
มีอะไรให้ช่วยไหม
อัพเลเวลไป และที่ไม่ใช้ตัวไหนที่ไม่ใช้ก็ขายทิ้งไปเลยนะครับ เราไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว เรามียอนสองดาวแต่เราไม่มีของให้ยอนเลยนะครับ ถ้ามีของให้สักหน่อยหนึ่งก็แต่ตีไว้หน่อยหนึ่งโอ้โห และดูเหมือนจะอึดมากเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเรามีสำนึกผิด ช่วงต้นเกมมันจะได้เปรียบมากเลย นี่ครับสังเกต นิ่งเลย เป้านิ่งให้เราเลย ฮายาเตะสามดาวนี่ยังยืนแข็งอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวรอ late game เดี๋ยวเจอเพตาของเป่า เดี๋ยวร้องเลย เลือกตัวหน่อยสิ เออ เอาเอ็กนิดไว้แหละ โอเค อืม บีด อืม ย้อน ประมาณนี้ โอเค อีกนิดกับย้อน ให้อีกนิดดีกว่าครับ เพราะนี่ครับ ความเสียหายวงกว้าง สตันด้วย แต่ว่าเรายังไม่มีของที่มันเป็นมานานแล้วนะครับ นี่มันตัดเลือดแล้วโอ้ย ของดีนะเนี่ย
มีอะไรให้ช่วยไหม
เฮ้ยโอ้โห มีสมุดเวทแล้ว
มีอะไรให้ช่วย
มีบูเคน สมุดเวท โอ้ ของก็ดีมากเลยนะ
ข้า
ใส่ให้มายิ้มเลย มีทอยหน่อยยิ้มเลย
มีอะไรให้ช่วยไหม
โอเค เอนเน็ต ยอน ดาซี่เอา ไว้ทำบั๊กนะครับ
The door to another dimension opens now!
มันแพ้ carry เหรอ เออสี่ support ไม่น่าไหวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เอานี้มารับ damage เฉยๆนะ
กลัวเมื่ออยู่
ไม่ต้องการ เฮ้ย เอานี้ไว้นี่ อืม ตายเกิดเหรอ ให้ยอนดีกว่า ได้ damage ด้วย ยอนเราไม่มีของเลยนะครับ
The door
ต้นเกมก็
dimension opens now!
เนี่ยมั่วไปหมดครับ ชนะมั่งแพ้มั่ง การเงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ตานี้แพ้ก็โอ เริ่มยับ เริ่มยับหมาแล้วนะครับ มาหลอดก็ไม่ได้กระโดด โอ้ โอ้ย ยอนก็ไม่มีของ ติ ฟอเรนแทง เราชนะสวย โอเค ยังดีเรามีตัดเลือดช่วยนะครับ โอ้โห เอ่อ จะเก็บของไว้ให้ยอนหรือว่า เราจะรอเก็บมานาไว้ใช้ อันนี้ก็สำคัญนะครับ จะขอดูตัวก่อน โอเค ตัดสินใจถูกแล้ว นี่เลย
Precious, delicate little thing.
ให้เพตาเลย
Hunger
อ๋อ
ceases.
เพตา เพตาขอยืนตรงนี้ เดี๋ยวอันนี้ให้เพตานะครับ เพตาไป แต่เราต้องดูก่อนนะครับ ว่าสถานการณ์จะทำอะไรต่อ เพตาเรายังไม่มีไอ้ โอเค เป่าสวย ยอนยิงฟรีเลย โอ้ยยอนตาย ดีนะยังมียอนมีตายเกิดก็นี่ครับ ตายเกิดก็สามารถพลิกชีวิตเราได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาฟินิกซ์ออกก่อนนะครับ เพราะยังไม่ค่อยมีประโยชน์มาก เดี๋ยวเอานี่ เอาแก๊กมาแทนเลย
ทัพต้องเดินด้วย
มาแทนฟินิกซ์
แรงหิว
เออนี่ โอเค แจ๋ว อืม แก๊กสองดาวไม่คุ้มหรอกครับ เอาอัพเลเวลเลยดีกว่า ขึ้น ขึ้นแปดไว้นี่ก็ มียังเจ็ดอยู่ แต่ถ้าว่า เออเราชนะสามตาติดแล้ว
แสงสว่างจงบังเกิด
อันนี้โอ้โห อย่างฟู เดี๋ยวรอเพตาแล้วสองดาวก่อน หนึ่งดาวไม่น่าไหวนะครับ นี่นี่ มีพวกได้ โอ้โห แล้วเจอเลย เป่างามๆหน่อยสิลูกพ่อ โอเค อุ้ยตายเลย ยอนยิงฟรีอยู่ อุ้ย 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 เกมพลิก เกมพลิกไหม เราสตาร์ทได้ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ไม่ไหวนะครับ แบบนี้แย่ละ อุ้ย โอ้ย ฟอร์เรน ขาย อืม เอามาหลอดหมามาทำไมดีเนี่ย เพตากระเป๋าสวย แต่ถ้ามาหลอดมีซับฟ้าแล้วก็ ให้โดดมันๆเลย มีคอมโบตอนนี้เราม่วงหมดเลยนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้เล่น บีด น่าจะบีดเต็มระบบอะ โอ้โห แล้ว เพตาเราเสียท่าเลย อย่าให้นาคอสเขาได้อันตินะครับ ถ้าอันตินี่สยองเลย สวยงาม เนี่ยชนะหนึ่งตาแพ้หนึ่งตา ไม่รวยสักที แต่เน้นนะครับ ให้มีเหรียญถึงสี่สิบเหรียญ คาไว้เราจะได้เหรียญฟรีแปดเหรียญ โอ้โห โอเค อ่า ออกไปเลย ไม่ต้องการนายละ
ไม่เคยยุติธรรมหรอกนะ
ดี โอ้โห ปลาหมึก นั่นแหละ อ่า ปลาหมึก บีดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ขึ้น โอ้โห รีบขึ้นแปดจังอะ เดี๋ยวนายก็จนหรอก นาคอสนี่ไปเลยไม่มีของ อยากผมอยากลองจะลองเล่นคอมโบอื่นที่มัน ที่ไม่ใช่บีดครับ แต่ว่าบีดมันรับจบทุกสถานการณ์เลยนะครับ มีม้าสักตัวโอ้ ปัดอัพดาวเหรอ โอเค เพตาฉันเชื่อใจนาย อืม หรือว่าเราจะใส่บีดไป ตอนนี้นะครับผมกำลังคิดอยู่ว่า เราเอามาหลอดมาทำไม เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นเก้าแล้ว เอ้า มีบั๊กแล้วเหรอ โอ้ มีบั๊กแล้ว
การเฝ้าปกปักของ
ต้องรีบเตะคนนี้ออกก่อนเลยนะครับ ไม่งั้นงานหยาบ แล้วมีหกบีดแล้วด้วย งานหยาบของจริง อื้อหือเป่างามๆเผาทุกสถานการณ์ ย้อนเรียกฟื้นมาลูก ตีรอเลี้ยวลูกย้อน โอ้โห แพ้อีกแล้ว โอ้ย ย้อนไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ เอาออกได้เลย ตัดเลือดไกอา บีด ไกอาดีกว่า ตัว damage เราทั้งคู่เลยนะครับ โอ้ ย
Catch me if you can!
กระตุกเล็กน้อย ใส่ของให้นาคอส
Crashing waves and blood splatter!
ไม่เป็นไร อ่า โอเค
กลัวเมื่ออยู่ต่อ
ให้นี่ดีกว่า
เจ้าพวกมดปลวก
โอเค ประมาณนี้
แกไม่รู้หรอกว่า
ดูเช็คของ
Speak my true name.
ดูแต่ละตัว คนนี้ก็น่าจะ โอ้โห
ยิง
ถือว่าเป็น น่าจะยาก เจอหัวตารางแล้วนะ ต้องให้ม้าหลอดเราได้ช็อกนะครับ โอ้โห ขัดช็อก นี่แหละเวรกรรมของจริง ปลาหมึกแปลงร่าง สวย ช็อกต่อ เรียบร้อย ย่ำกำหม่อม โอ้โห เบามาก ตายเลย ปลาหมึกแบกอีกแล้ว โอเค ชนะหัวตารางมาได้ <coughs> โอเค ไอเน็ตสองดาว ฟื้นฟูโหดโหด โอ้โห แต่ไม่ค่อยชอบคนนี้สักเท่าไหร่เลยนะครับ
ยิง
เขาเป็นงานเกินไปหน่อย
Waves and
การวางตัว
crashing waves and blood splatter!
อืม โอเค มาหลอด นายโดนไล่ออก อืม หรือว่าจะเอาเวทมาใส่ให้มันครบดี แต่มาหลอดเอามาแท้งแล้วครับ เราไม่มีตัวยืนเลย แต่ไปตาเป่าแรงต้นเกมก็ถือว่าดีนะ อุ้ยเป่างามมาก ปึ้ง โอ้โห ดับก็หาย ล้ำ ล้ำลูกพ่อล้ำ เรียบร้อย อีซี่ เนี่ย ดีมากครับ เอามาหลอดมารับ damage <coughs> อืม เบลดัมสองดาวเหรอ
แกไม่รู้หรอกว่า
เอา แตก เอา
Crashing
แพ้หัวตารางเฉยเลย
blood splatter!
support เหรอ ดีแล้วครับ อันนี้ถือว่าเป็นการดีที่ เขาแพ้ให้กับหัวตาราง
ขอบคุณนะที่คอยดูแล
เราจะได้สบายหน่อย
กลิ่น
Magic.
ขอบคุณนะที่คอยดูแลข้า
เฮเลนนี้ไม่ต้องเอาถึงสามดาวก็ได้นะครับ สองดาวนี่ก็เอามาแค่ครบ combo เฉย แต่ถ้ามีก็เอาไปเถอะครับ ติด top สี่ก็ได้แต้มบวกก็พอแล้ว เราไม่ต้องรับ
Magic.
unit ได้ครับ
Everything.
แต่ตอนนี้ติดที่เพตาเรายังไม่ได้เป่าครับ เปิดเกมมาแล้วต้องตีหนึ่งทีครับ เพื่อเก็บ mana ก่อน โอ้โห หายหมดเลย ทีเดียว สี่ตัวหายหมดเลย ถ้าเกิดเปิดมาแล้วได้เป่านี่สวยมากเลยนะเพตา โอเค คนนี้เป็นไง
I'm crazy,
ชนะ
like a fox.
ทำงานให้ข้า
เฮ้ย
แล้วเจ้าจะ
Magic pervades.
โหตารางตึงยังอะ
I'm crazy. Magic pervades everything.
สี่ support หรือว่าตัวเวทเหรอ เรายังไม่ได้หก bead เลยนะครับ ซื้อมาก่อน กักไว้ก่อน โอเค อ่า โอเค
มีอะไรให้ช่วยไหม
คิกซี่ยังไม่ใช้
How may I help you?
ปลาไหลบอดัม เดี๋ยวรอเราได้บอดัมนะครับ เฮ้ย บอดัมหรือ เราจะเอาอะไรลงดี เอาตังไป up level ก่อน โอเค ตอนนี้เราได้เปรียบเพราะว่าเรามีเพตาสองดาวกับนาคอสสองดาวนะครับ ถ้าไม่ได้สองตัวนี้นี่ก็ผมไม่มี damage เลยนะครับ ตอนแรกนี่ย้อนกับอิกเน็ตนี่ก็ช่วยได้แค่แป๊บเดียวครับ ครับ เร็วก็แพ้คอมไอแพ้ combo support เด้งเลือดดีจังเลย โอเค เจอตัวดีๆก็ซื้อกักไว้ก่อนนะครับ ถ้าตังเหลือ เดี๋ยวเขาจะเอาตัวเราไปหมด ฉี่เหรอ ฉี่เหรอ อะไรเนี่ย เออ เพื่อนฟูดีกว่าให้ อืม อืม มาหลอดไป ปลาหมึกเรายังไม่สองดาว อุ้ยเทน มาเรื่องละ
ความยุติธรรม
This What?
ข้าพร้อม
โอเคทำบั๊กก่อนนะครับ
รอที่จะได้ Catch me if you can!
ใส่ของ เฮ้ย มานี่หนู ปลาหมึกอยู่นี่ เทน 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 เทนอยู่ไหน เทน โอเค สวยงาม เทนสองดาวแล้วก็หวานหมูแล้วนะครับ ราคาไม่มีม้านะ เฮ้ย เป่าสวยๆ โอ้โห บึ้ม เรียบร้อย เฮ้ย ทำไมคาเฟนี่เขายืนนานจังอะ เฮ้ย โอเค สบายมาก easy อืม เราได้เทรนมาก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะเทรนนี่ความเสียหายโอ้ เราตัดเลือดดีกว่า เฮ้ยแต่ นาคอสเราอย่างนี้ก็ดีนะครับ แต่ว่าเออ เอาไงดี นาคอสเป่าโหดหรือว่าเธอโอ้โห ไม่ต้องคิดเยอะครับไม่ต้องคิดเยอะ
Light is fleeting. Darkness is forever.
ไม่ต้องคิดเยอะเลย
Victory means truth.
คอมโบพิสดาร ม้าตายเกิดให้ม้าไป แต่ว่าเทนก็ดีนะแต่ผมให้ม้าโดดเอาไว้ยื้อให้เราดีกว่า จะเป็นหัวตารางเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้ม้าได้โดด มันเขามีช้างเป่าโอเคช้างยังไม่ติสวยงาม ต้องโดด โดดลูกโอ้โหไม่ได้โดดด้วย นาคอสก็ไม่ได้ลำสวยงามได้โดด ตีตี เรียบร้อย แพ้เลย อืม อืม ที่น่ากลัวคือหกบีดนะครับ ไม่ได้เจอเขาสักที อืม ตอนนี้รวยมากเลยนะครับ โอ้โหอะไรดีนะเอาไงดี เออสำคัญหมดเลย นาคอสไม่เอาก็ได้ เราไม่ซี
Light is fleeting.
ปลาหมึก สองดาว
Darkness is forever.
The door to another dimension opens now.
เอ้ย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 
I'm crazy, like a fox.
ฟินิกซ์สองดาว โอ้ตอนนี้
Magic pervades everything.
ถ้าลุงตังเล่นยังไม่เวลเก้านะแต่จริงๆผมแนะนำให้ขึ้นเวลก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ผมรีบจะเอาสองดาวทั้งสองตัวเราเล่นแค่ซีบีดก็ได้นะครับ ถ้าเกมมันไวนะครับเพราะว่าเลือดเราก็ อยู่ที่อันดับหนึ่งอยู่นะครับ
Magic
ตอนนี้เขามีเพตาสองดาวแล้ว
everything.
ก็จะอาจจะลำบากเล็กน้อย อย่าให้ช้างเพิ่งอันติเป่าก่อนช้างอันติโอ้ นี่แหละครับมาเรื่องแล้วช้างมาเขาได้โดดด้วย นาคอสเป่าโอ้ ลำ ลำ มาฟัน ฟัน สวยโอเค เดี๋ยวมาดูสองคนนี้นะครับว่าโอเค
ปรารถนาพลังของข้างั้นหรือ
เอ้า อะไรนี่
Magic pervades everything.
อย่างนี้ก็สวยดีครับเพราะว่าเราชนะไอ อันดับสองมานะ แต่ว่าอันดับสามเรายังไม่เคยเจอนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรา ถลุงตังเล่นเบลดัมเหรอ หกบีดดีไหม
ไม่ต้องกลัว
หกบีดีไหม
ฉันไม่กัดชะตาของเกาะแห่งสาย
ไม่มีสเปียร์
Magic pervades everything.
ไม่มีโบเคนนะ
Magic pervades everything.
ขอให้ได้เป่าก่อนเขานะครับ เป่าไม่ค่อยสวยเลยนะครับ แล้วเป่าเลยต้องต้องโดดสวยเขาได้เทียนสองดาวด้วย สวยงามถือว่าเขาขังเนี่ยครับ เบาดำบางจังหวะก็ไม่ค่อยดีนะครับ สังเกตดีครับ คือขังตอนเทนอันติพอดี โอเค ชิลมาก อืม ถ้าหกบีดอาจจะไวกว่านี้นะครับ แต่ยังเรายังไม่มีสมุดเวทให้ม้าเลย โอ้โห ผมขอขึ้นเวท ขึ้นเวททิ้งไว้ก่อน อืม เฮ้ยเขามีลิเลียไว้สตันนะ
ปรารถนาพลังของข้างั้นหรือ
สตันเพตาแล้วนี่ damage อาจจะขาดหายไปเลย ตอนนี้ต้องการม้าสองดาว หรือไม่ก็เทนสองดาว
Magic pervades everything.
ผมจะยัดของให้เลย
Magic pervades everything.
เราชนะอีกสักประมาณตาสองตาก็ น่าจะ นี่ครับ แค่นี้ครับ อันดับสอง อันดับหนึ่งหรือว่าอันดับสอง แต้มเราก็บวกแล้ว ไม่ต้องซีเรียสมากเลยนะ แต่อันดับหนึ่งก็แต้มก็อาจจะมากกว่า มันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ถ้าเราเล่นเกมเราก็อยากจะชนะนะครับ โอเค เดี๋ยวขอสำรวจของหน่อยนะ
มาวัดกันด้วยหมัดหน่อยไหม
ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อย่างฟอร์เรนสองดาวนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ late game
Magic pervades everything.
แต่ถ้าเกิดมัน โอ้ ไม่ใช่ดิ เขามีบูเคน ถ้าย้ายเพตานี่จบเลย วางมากคนโหดเนี่ย ทำบักก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวลืม เอา
This
Water.
ซื้อตัวมาก่อน
Catch me if you can!
โอเค ปลาไหลเหรอ เอาตัวเวทใส่ดีกว่า นี่
This is the source of all powers.
อุ้ยโอ้โห อะไรเนี่ย ให้เทน ให้ม้า ตัดเลือดให้เทน เทนสองดาว
สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
เวละ โอเคประมาณนี้ ถ้าแพ้ก็ไม่มีปัญหา ชนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ
ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
ม้าเราได้โดดนะครับ สวยงาม นี่แหละ ซีบีด โอ้โห ดูของ ม้าดาวเดียวก็ ถ้าสองดาวนี่สยองเลยนะครับ อืม เฮ้ยแต่เทนเราอันเฮ้ย เทนเราแบกเหรอ ไอ้บ้า โอเคซับฟ้า อืม ออกเอาทอยดีกว่า จะให้ม้าหรือให้เทนดี ให้ม้าหรือให้เทน ให้ม้าแล้วครับดีแล้ว ถึงม้าจะเป็นดาวเดียวแต่ว่า อันติเรื่อยๆก็ถือว่าแจ๋ว เออเราก็ตัดเลือด ปลาหมึกให้เทน
สุภาพ ต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
อือหือ แล้วมีตัดเลือดด้วยตูม เรามีม้านะครับเราไม่ต้องกลัวกระโดดมันๆเลย เฮ้ย โดด โดด สวยงามเรียบร้อย ไข้ผมก็ยังไม่หายเลยนะครับ ก็อันดับหนึ่งชิวๆนะครับในตานี้ โอเค เรียบร้อยอันดับหนึ่งอ้าวโมเดลตัวละครหาย โอเคบวกเท่าไหร่บวกห้าสิบสาม เริ่มบวกน้อยลงแล้วนะครับ โอเค ดู เราได้เปรียบในหลายด้านนะครับ ทั้งของแต่ต้นเกมของไม่ค่อยดีแต่พอกลางเกมของก็เริ่มดีและตัวนี่เป็นใจมากเลยนะครับ อ่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะครับ